เพราะฉะนั้นคุณอนุชาติเริ่มเห็นความลึกซึ้งของพระธรรมไหมคะนี่สำคัญที่สุดค่ะ
ครับครับก็เพิ่งเริ่มต้นศึกษาปรมัตถธรรมสี่เนี่ยแต่ก็ คือพลาดไม่ได้สติหลุดหรือว่าตีความไม่ออกก็จะหลงไปทุกทีอย่างที่ท่านอาจารย์กรุณาชี้
ค่ะ
แป๊บเดียวเนี่ยเห็นต้องหลายจุดละที่เรา เรามองข้ามไปอาจจะเป็นเพราะความรู้น้อยหรือว่าไม่ได้คิดวิเคราะห์เรื่องนั้นอย่างลึกซึ้งเพียงพอครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ที่เคารพในพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะคำของพระองค์ทุกคำเนี่ยไม่ใช่จำจิตมีกี่ดวงไม่ใช่ค่ะแต่แม้แต่จิตคืออะไร
อืมครับ
เดี๋ยวนี้กำลังมีจิตแท้ๆก็ไม่รู้ เพราะลึกซึ้งอย่างยิ่งต่อให้บอกว่าจิตมี กี่ดวงนะคะแปดสิบเก้าดวงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงเป็นประเภทต่างๆดูตรงนี้หมดเลย
ครับ
ตั้งแต่เกิดจนถึงวันนี้แต่ไม่รู้สักอย่าง เดี๋ยวนี้ทั้งๆที่กำลังเห็นนี่ ไหนสติ ถ้าไม่มีความเข้าใจและสติจะไประลึกอะไรเพราะต้องระลึกด้วยความรู้ความเข้าใจ จึงสามารถที่จะเข้าถึงความเป็นจริงของแม้แต่เห็นเดี๋ยวนี้เป็นธรรมะได้ และหนทางไม่ใช่ไม่รู้อะไรก็นั่งพยายามจะให้เป็นพละ
ครับ
พละคืออะไรคะ ถ้าไม่มีปัญญาขั้นปริยัติจะมีอะไรทำให้สติปัฏฐาน
อืม
สติปัฏฐานหมายความว่าอะไร มีตาอยู่เดี๋ยวนี้แล้วสติปัฏฐานคืออะไร แล้วไม่รู้แล้วก็ไปนั่งใช้สติ ถูกหรือผิด เป็นสิ่งที่นะคะคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะช่วยให้แต่ละคนที่พิจารณาด้วยความเคารพเริ่มเห็นถูกต้องไม่ตามตามกันไปโดยความไม่รู้แล้วผิด อย่างเดี๋ยวนี้กำลังเห็นเนี่ยจะให้ใช้สติยังไง และเห็นไม่ใช่สิ่งที่ควรรู้หรือ ในพระไตรปิฎกทั้งหมด สิ่งที่ปรากฏเป็นโลกเนี่ยก็มีทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจที่นึกคิดถึงสิ่งที่ปรากฏทุกวันเนี่ยจะมีอะไรอื่นอีกไหมก็ไม่รู้เลยสักอย่างแล้วไปนั่งใช้สติได้ยังไง เพราะฉะนั้นทุกคำเนี่ยค่ะก่อนอื่นนะคะต้องเห็นความลึกซึ้งต้องเข้าใจคำว่าพุทธะไม่ง่าย ไม่ใช่ประกาศว่ามีศีลห้าแล้วก็จะเป็นชาวพุทธไม่ใช่ พุทธะคือผู้รู้รู้อะไรรู้ความจริงความจริงอะไรที่กำลังปรากฏรู้ได้ยังไงก็โดยคำสอนของผู้ตรัสรู้ และ เมื่อตรัสรู้แล้วนะคะพระองค์ตรัสว่าธรรมะละเอียดลึกซึ้งยากที่จะรู้ได้ และเราประมาทมากๆเลยจะไปใช้สติเนี่ย มาจากไหนคะคำว่าใช้สติลองหาดูในพระไตรปิฎก ทุกคำเนี่ยละเอียดลึกซึ้งนะคะจึงจะพ้นจากความเห็นผิด ซึ่งง่ายมากเลยค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากก็เชื่อทำตามแต่ไม่เข้าใจว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไร พระองค์ตรัสแม้แต่ว่าในการที่จะฟังธรรมะหรืออะไรก็ตามแต่นะคะที่จะเข้าใจได้หนึ่ง มีเสียงกระทบหู ก่อนอื่นใช่ไหมคะ มีสภาพที่จำเสียง จึงรู้ว่าเสียงนั้นหมายความว่าอย่างไร และเสียงนั้นกล่าวถึงอะไร เช่นพูดถึงเห็นเนี่ย เสียงต้องกระทบหูแล้ว แล้วคนที่คุ้นเคยกับคำว่าเห็นก็รู้ว่าหมายความถึงเดี๋ยวนี้ทางตาที่มีสิ่งปรากฏเนี่ยต้องมีเห็น และความจริงเป็นอย่างนี้ไหม และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไร แม้แต่ฟังแต่ละคำเนี่ยค่ะต้องคิดต้องไตร่ตรองว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าฟังรู้ว่าเห็น เป็นเห็นใครๆก็เห็นไม่มีใครไม่รู้จักเห็นแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไร ให้ไปนั่งใช้สติเลย หรือว่าให้รู้ว่าความจริงเนี่ยเห็นเกิดเพราะเหตุปัจจัย ไม่มีตัวตนเลยจนกว่าจะสามารถละความยึดถือผิดๆว่าเป็นเรา เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดนี่คือลึกซึ้งอย่างยิ่งค่ะแสดงธรรมะละเอียดมากแต่ละหนึ่ง เดี๋ยวนี้กี่หนึ่งคะ ลองนับสิ
ครับครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ
คือความตรงเนี่ยที่ท่านอาจารย์พูดตั้งแต่แรกเนี่ยตรงนี่มันอย่างไรครับที่แสดงว่าตรงครับท่านครับ
ตรงต่อความจริง
อ่าตรงต่อความจริง
ค่ะไม่ใช่ตรงต่อสิ่งที่ไม่มี ไม่ใช่ตรงต่อสิ่งที่ไม่จริง สิ่งนี้กำลังมีตรงต่อความเป็นจริงของสิ่งนั้น ยังเห็นเงี้ยค่ะไม่ใช่ได้ยิน
ครับ
นี่ตรงแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แต่เห็นเกิดถ้าไม่เกิดไม่มีเห็น ได้ยินก็เกิดถ้าไม่เกิดก็ไม่มีได้ยิน
ครับ
แต่เกิดพร้อมกันไม่ได้
ครับ
เนี่ยค่ะตรงไหม
ต้องตรงเพราะฉะนั้นผู้ที่แสดงความตรงนี้ออกมาต้องแสดงในลักษณะตรงกับความเป็นจริงเท่านั้น
แน่นอนค่ะแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไรไม่ใช่แล้วคุณคิดยังไงคนโน้นคิดยังไงคนนี้บอกว่ายังไงไม่ใช่
ครับครับ
อย่างนั้นทุกคนก็เป็นพระพุทธเจ้า
ครับ
แต่นี่พระพุทธเจ้าตรัสสี่สิบห้าพรรษาอยู่ไหน คุณสามารถที่กล่าวได้ไหมว่าส่วนไหนที่คุณได้ฟังมาที่พระองค์ตรัสที่ไหนกับใครเมื่อไหร่ ว่าอะไรและหมายความว่าอย่างไร
ครับอืม
ซึ่งต้องตรงต่อความเป็นจริงค่ะ พระองค์ตรัสว่าไม่มีใครสามารถจะไปบังคับบัญชาเห็นได้เลย
ครับ
คนตาบอดเนี่ยคุณวีระ
ครับ
ทำไงให้เขาเห็น
ครับ
บังคับได้ไหม
ไม่ได้
ไม่มีทางเลยทุกอย่างที่มีนะคะแม้เดี๋ยวนี้ที่เรากำลังคิดก็เกิดเพราะเหตุปัจจัย
อืม
คุณอนุชาติกำลังคิดตามเหตุตามปัจจัยคุณสะพรั่งกำลังคิดตามเหตุตามปัจจัยคุณวีระคิดตามเหตุตามปัจจัยแดงก็คิดตามเหตุตามปัจจัยไหนเราคิดแล้วหมดแล้วทุกคน
ครับ
อืม
ไม่เหลือเลย กว่าจะมั่นคงในความไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นคนที่ศึกษาธรรมะจะเรียนพระพิธรรมมาสักเท่าไหร่ก็ตาม แต่มีสำนักปฏิบัติเพราะไม่รู้จักธรรมะ
อืม
พูดอย่างนี้ผิดไหม
ที่ท่านอาจารย์พูดมาได้แต่ต้นเนี่ยสรุปแล้วผมคิดว่าคำตอบนี้ ก็ก็ผิดแล้วล่ะเพราะว่าสำนักปฏิบัติมันไม่มีความจำเป็น
ค่ะ
แต่สภาพแวดล้อม เราพิจารณาตามความเป็นจริงได้ทุกที่ทุกเวลา วันนี้ผมก็สงสงสัยว่าเราจะไปสอนคนที่บวกเลขไม่เป็นให้เข้าใจสมการวิชาคณิตเนี่ย
ค่ะ
มันไม่กระโดดข้ามขั้นตอน
แต่ถ้าเราสอนเขาผิดตั้งแต่ต้น
ครับ
เขาบวกได้ไหม
มาไม่ได้
เห็นไหมคะ จะให้เขาบวกได้ต้องสอนถูก
อืม
แต่นี่คุณสอนผิดและคุณจะให้เขาบวกเลขได้
อืม
เป็นไปได้ไหม
ครับ
จริงใจไหมเห็นคุณประโยชน์ของการที่เราได้พบกันในชาตินี้ ชาติก่อนเคยเจอกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะแต่ความหวังดีที่สุด เหมือนกับที่พระองค์ได้บำเพ็ญบารมีเพื่อให้คนอื่นเนี่ยได้เข้าใจธรรมะ เพราะฉะนั้นความหวังดีที่สุดความเป็นเพื่อนแท้ๆนี่นะคะชาติเนี่ยจะ หมดสิ้นเมื่อไหร่ไม่รู้แต่เขายังไม่ได้เห็นถูกเลย
อืม
มีเวลาไหมมีโอกาสไหมที่เขาจะเริ่มเห็นถูกต้อง ควรไหมมิฉะนั้นเขาก็หันหลังให้พระสัทธรรมตั้งแต่ชาตินี้และชาติหน้าจะเจออีกไหมเนี่ย
อืมครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่มิตรผู้หวังดีจะให้นะคะสูงสุดคือความเห็นที่ถูกต้อง ตามพระธรรมวินัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วซึ่งเป็นที่เคารพสูงสุดเคารพในฐานะใดในฐานะที่ถ้าไม่มีคำสอนของพระองค์ไม่มีใครรู้ความจริงได้ ไม่ว่าชาติไหนก็ตามแต่ เพราะฉะนั้นสูงสุดในสังสารวัฏคือความจริง ที่ได้ฟัง เหนือทรัพย์สมบัติใดๆทั้งสิ้น
ก็ถือพวกเรานี่โชคดีได้มาปฏิสนธิในช่วงเวลานี้
แต่ ต้องฟัง
ครับ
ไตร่ตรองเข้าใจถูกไม่ใช่จะสอนให้เขาบวกเลขแต่บวกผิด
อืมครับ แล้วก็ที่ตั้งมาเป็นสำนักส่วนใหญ่ก็ ไปกันคนละที่คนละทางตาม
ไม่ใช่คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยสักคำ
ครับ
เพราะคำของพระองค์ตรัสว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา และที่ไปปฏิบัตินะอนัตตาหรืออัตตา
อืมครับ
ใช้สติในอัตตาหรืออนัตตาสติก็ไม่รู้ว่าอะไร สติมีระดับขั้นไหนบ้าง
อืม
เช่นขณะใดก็ตามที่กุศลเกิดขึ้น โดยการกระทำใดๆก็ตามนะคะช่วยเหลือคนอื่นให้เขาพ้นจากความทุกข์ยากขณะนั้นเพราะสติเกิดระลึกเป็นไปในกุศล เพราะคนที่ไม่ทำก็มีใช่ไหมคะเรามีเสื้อผ้าของใช้ สติไม่เกิดเราก็ไม่ให้
ครับ
แต่พอสติเกิดเรามีตั้งเยอะให้คนอื่นเขาใช้บ้างสิ เพราะฉะนั้นขณะใดที่ก็ตามที่เป็นกุศลนะคะเป็นเพราะสติระลึกเป็นไปในกุศล นั่นระดับหนึ่ง แต่ระดับสูงกว่านั้นคือระดับที่มีปัญญาความเห็นถูกเกิดร่วมด้วยกับสติ ต่างกันแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
คนให้ทานมีเยอะ คนช่วยเหลือคนอื่นก็แยะแต่คนเข้าใจธรรมะ มีไหม
น้อยลงเยอะ
เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เราเลยค่ะแม้แต่ความเข้าใจก็ต่างกับความไม่รู้ จึงเป็นธรรมะทั้งหมด
อืม
ธรรมะที่ไม่รู้ก็ใช้คำว่าอวิชชา โมหะหลงไหลไปตามความไม่รู้ วิชชาคือความรู้ ปัญญาคือความเห็นถูกต้อง เข้าใจสิ่งที่กำลังมี พระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสให้เข้าใจความจริงของสิ่งที่มี และทั้งวันเนี่ยตั้งแต่ลืมตามาเนี่ยเราคิดถึงความจริงของสิ่งที่มีหรือเปล่า
ไม่เคย
เห็นไหมคะแล้วเมื่อไหร่จะรู้แต่ถ้าได้ฟังแล้วรู้นั่นแหละค่ะจุดเริ่มต้น
ครับมันลอยไปเรื่อย ครับ
ของการที่จะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเมื่อรู้จักถูกต้องก็เป็นปัญญา พุทธะ
อืมครับ
ชาวพุทธฟังและเข้าใจถูกต้องแต่เท่านี้ไม่พอค่ะเพราะมีทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทะ ทรงแสดงอริยสัจธรรม ปริยัติ ในอริยสัจจะ ฟังแล้วสามารถที่จะเข้าใจตรงความจริงตั้งแต่สัจจะที่หนึ่งที่สองที่สาม ที่สี่คือเดี๋ยวนี้ ที่กำลังเริ่มเห็นถูก ถ้าไม่มีการเห็นถูกเพิ่มขึ้นก็ไม่ถึงการประจักษ์แจ้งสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้และทรงแสดง เพราะฉะนั้นหนทางนะคะลึกซึ้งทั้งสี่อริยสัจจะ เพราะฉะนั้น อริยสัจจะที่สี่ลึกซึ้งเนี่ยใครแสดงความลึกซึ้งบ้างไปสำนักปฏิบัติรู้ว่าอะไรเป็นนามเป็นรูปนั่นแหละลึกซึ้ง
อืม
สี่สิบห้าพรรษาที่ทรงแสดงไหนคำไหนตรัสว่าอย่างไง นอกจากปัญญากุศลสามารถเกิดได้เมื่อมีปัจจัยที่ไหนก็ได้ ตรงไหนก็ได้วันเวลาไหนก็ได้รู้แม้ในสิ่งที่ยังไม่เกิดถ้ารู้เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกัน อย่างเห็นเดี๋ยวนี้กับอีกสิบวันอีกปีหนึ่งเห็นก็เปลี่ยนไม่ได้
ครับ
แสนโกฏิกัปมาแล้วนี่คือสัจจะความจริง สัจธรรมจนกว่าจะเป็นอริยสัจจะ และเราไปทำอะไรที่สำนักปฏิบัติ ต้องตรงค่ะ นอกจาก ถ้าไม่ตรงนะคะเราเห็นผิดยังทำให้คนอื่นเห็นผิดตามตามกันด้วยโทษไหม โหดร้ายไหม เขาควรจะได้รู้ความจริงก็ไปให้โทษคือทำลายความเห็นถูกของเขา ในสังสารวัฏเพราะถ้าเห็นถูกวันนี้ รู้ความจริงวันนี้ต่างกับเห็นผิด พอเห็นผิดวันนี้วันต่อไปก็เห็นผิดเห็นผิดเพิ่มขึ้น ไม่ให้เขารู้ความจริงที่ถูกต้องโหดร้ายไหมหวังดีหรือเปล่าเป็นเพื่อนหรือเปล่า ข้อความในพระไตรปิฎกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงนำโทษไปให้ใครแม้เพียงเล็กน้อย
กรณีที่ มีมูลนิธิหรือสำนักตั้งขึ้นมาแล้วมีอาจารย์ที่ มีความเห็นถูกคอย ชี้แนะคอยอบรมมันจะดีขึ้นไหมครับ
ก็ต้องรู้ว่าเห็นถูกจริงหรือเปล่า คุณอนุชาติลองยกตัวอย่างที่เขาเห็นถูกแล้วเขามีสำนักสิคะ ว่าถูกตรงไหน
ก็ผมไม่ค่อยได้สนใจพวกนี้เคยไปครั้งหนึ่งที่ยุวพุทธิกสมาคม
ค่ะ
ก็มีท่านอาจารย์อย่างเช่นกรณีท่านอาจารย์ประเสริฐอาจารย์ที่ออกมาทาง YouTube ผมก็ฟังนั่นอยู่ผมยังคิดว่าสิ่งนั้นน่าจะเชื่อถือได้ก็ฟังติดตามอยู่
ค่ะคือเราไม่เพียงแต่พูดลอยๆสิ่งไหนล่ะคะที่น่าเชื่อถือได้ต้องทีละหนึ่งอย่างละเอียดอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นที่ว่าน่าจะเชื่อถือได้เนี่ยคืออะไร คำไหน
เพราะว่าคือเราในฐานะที่คนที่ไม่มีความรู้เลยเนี่ย มันก็แยกแยะไม่ออกเพราะว่า
ขอโทษนะคะ ฟังแล้วไม่คิด
<laughs> ครับ
ตามไปเลย
ครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสให้ทำอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
แต่ว่าฟังแล้วคนพูดเป็นใครไม่สำคัญ แต่คำนั้นเป็นคำจริงแสดงความจริงหรือเปล่า เขาเป็นใครก็ได้เป็นท่านพระสาวกก็ได้ท่านพระสารีบุตรท่านพระมหาโมคคัลลานะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองที่ตรัสไว้ตรงกันหมดตามความเป็นจริง
ครับ
เพราะฉะนั้นฟังแล้วต้องคิดค่ะ เพราะว่าเรานี่นะคะคุ้นเคยกับความไม่คิด มากี่ปีนะคะตั้งแต่เด็กมาครูบอกอะไรก็เชื่อ
ครับ
แต่คิดหรือเปล่าว่าอะไรถูกอะไรผิด
ถ้าเราไม่มีความรู้จะมาวิเคราะห์ว่าถูกผิดมันก็คิดไม่ได้อยู่ดีนะครับท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้น ค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมะ ลึกซึ้ง ละเอียด ยากที่จะรู้ได้แต่เพราะสามารถเข้าใจได้ จึงทรงแสดงพระธรรมตั้งแต่ต้นไม่ได้ให้เชื่อแต่ให้เขาคิดถามทุกคนที่ไปเฝ้าเห็นขณะนี้เที่ยงไหม
อืม
เห็นไหมคะคนที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลย ฟังแล้วตรงสิ จริงใจ ไม่เฉยเฉย ต้องตอบ เที่ยงไหมคะ เห็นไหมคะไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้อะไรมาก่อนต้องมาตามคนบอกไปจนกว่าจะรู้ไม่ใช่ก็คนบอกพูดผิดล่ะ ตามเขาไปเนี่ยผิดตั้งแต่ต้นแล้ว แต่ถ้าคำพูดของเขาเนี่ยทำให้เกิดการไตร่ตรองพิจารณาจนเป็นความเข้าใจของตัวเองนั่นคือสิ่งประเสริฐที่สุดที่คนให้ให้ถูกต้องคือให้คนฟังเนี่ยไตร่ตรองด้วยตัวเอง จนกระทั่งเข้าใจ
อย่างในกรณีของพระพุทธประวัติชาติก่อนๆที่ ผู้บรรยายก็บอกว่ายกตัวอย่างกรณีชาตินั้นชาตินี้มาแล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นอย่างนี้เพื่อเปรียบเทียบกันไปเนี่ยกรณีนางมาริกาที่เราไม่เคยอ่าน <laughs> โดยตัวตนเราฟังครับก็เออน่าจะเชื่อได้เพราะว่าไม่มีความรู้จะไปคิดว่าเออมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ว่ากันนะคะอะไรคะที่น่าจะเชื่อได้ เห็นไหมคะไม่ใช่ฟังแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเชื่อได้คำไหนล่ะที่ว่าน่าจะเชื่อได้
เพราะเราไม่ทราบประวัติพระพุทธเจ้าเราไม่อ่านโดยตรง
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเอาคำที่เขาพูดเนี่ยคำไหนล่ะที่น่าเชื่อได้
ครับ กรณียกเคสนางมาริกาที่ไปตกนรกอยู่เจ็ดวัน
ค่ะ
แล้วก็ พระเจ้าเป็นเสนก็ทูลถามพระพุทธเจ้าเนี่ยนะพอยกตัวอย่างพระเหตุนี้อย่างนี้ ถึงตกนรกไปแค่นี้แล้วก็ต้องขึ้นไปที่เปลี่ยนภพไป
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นไปตามที่เราเคยเคยมีพื้นฐานมาครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ชัดเจน
ครับ
สิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาหมายความว่าต้องมีเหตุให้เกิดขึ้น
ครับ
จะไปนรกก็ต้องมีเหตุ จะไปสวรรค์ก็ต้องมีเหตุจะเป็นมนุษย์ก็ต้องมีเหตุกำลังคิดเดี๋ยวนี้รู้ไหมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเหตุอะไรที่ทำให้คิดอย่างนี้
อืม
หรือว่าคิดอย่างโน้นผิดหรือถูกเพราะฉะนั้นทรงแสดงเหตุที่พระนางมาริกาไปนรก
ครับครับ
ไม่ได้บอกว่าฉันบอกว่าไปก็ต้องเชื่อว่าพระนางมาริกาไปเพราะฉันบอก
ครับ
แต่ทรงแสดงเหตุว่าถ้าไม่มีอกุศลก่อนจะตาย จะไปไหม
อ่าเพราะเหตุอย่างนี้จึงเกิดอย่างนี้
ถูกต้องค่ะ
นี่คือวิธีคิดใช่ไหมครับอ่ะ
ต้องคิดค่ะเพราะฉะนั้นการฟังธรรมะเนี่ยขาดการไตร่ตรองไม่ได้
อืมครับ
ไม่ได้เลย
ครับ
จากสุตมยญาณนะ
ครับ
ฟังเสียงฟังเรื่องฟังคำไตร่ตรองเข้าใจแล้ว แค่นั้นไม่พอ ลืมไปเลย วันนี้ทั้งวันพอฟังเสร็จก็ ธรรมะอยู่ไหนก็ไม่รู้ทั้งๆที่อยู่ที่ตัวตลอดเวลาอยู่กับตัวทุกขณะแม้เดี๋ยวนี้
ครับ
แต่ถ้านะคะฟังแล้วมั่นคงมีการระลึกได้ แม้จะอยู่ในเหตุการณ์ใดๆก็ตามทั้งสิ้นการสะสมความเข้าใจถูกต้องทำให้สามารถเข้าใจได้อย่างมีคนเขาเต็มเราว่าเรานะคะ ถ้าโกรธ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่า
ไม่ใช่
พระองค์ตรัสว่านะคะ ใครทำกรรมอย่างใด คนอื่นจะไปรับผลแทนไม่ได้
อืม
เขากำลังโกรธเขาดีไหม และถ้าเราโกรธตอบเราดีไหมลืมไป
ครับ
เลยไปโกรธเขา
ครับ
เห็นไหมคะ นี่ไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือไม่มีเราทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยเขาพูดอย่างนั้นเพราะเขาไม่รู้ ควรสงสารควรเห็นใจควรเป็นมิตรควรหาโอกาสที่จะทำให้เขาเนี่ยได้เข้าใจถูกไหมขณะนั้นจิตที่คิดอย่างนั้นไม่มีโทษเลยค่ะ
อืม
วาจาก็สุภาพเรียบร้อยนะคะเป็นมิตรกับเขาเขาก็สามารถจะฟังเพราะเห็นความหวังดี นี่คือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีโทษภัยอะไรสักอย่างเดียวและความจริงต้องเป็นความจริงไหมจริงไหม แม้แต่โจรมันเลื่อยแขนเลื่อยขา
อืม
ถ้าใครโกรธคนนั้นก็ไม่ใช่สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับตรงนี้ครับท่านอาจารย์ ฟังแล้วก็เข้าใจได้ว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของความจริงคือสิ่งที่ผู้ใครก็แล้วแต่ มันเหมือนกับว่าเราฟังใครมาแล้วก็เราเชื่อคนนั้นคนนี้เนี่ยท่านอาจารย์พูดถึงว่าถ้าเผื่อ ถ้าเผื่อผู้นั้นน่ะจะเป็นใครก็แล้วแต่นะพูดออกมาแล้วตรงกับความเป็นจริงอย่างที่เป็นคำเป็นคำพูดของเป็นคำตัดของพุทธเจ้าอันนั้นเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ผู้ที่จะเชื่อหรือว่าใครที่จะเข้าไปเชื่อในคนนั้นคนนี้ต้องดูตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะและเขาเองก็พิจารณาสิว่าจริงหรือเปล่า
ครับหมายความว่าใครกล่าวมาแล้วเป็นตรงความจริงอันนั้นถึงจะ
คน ค่ะ และคนที่ว่าเราว่าทำไมเชื่ออย่างนี้เขาก็ลองพิจารณาคำสิว่าคำนั้นควรเชื่อไหมเราไปเชื่อผิดๆหรือเปล่า
ครับ อืม
อย่างที่ว่าพระนางมาริกาเนี่ย ตกนรกคนอื่นจะว่ายังไงก็ตามและใครจะรู้ว่ากรรมใดที่ทำให้พระนางมาริกาเนี่ยไปตกนรก
ครับ
มีเหตุ เพราะฉะนั้นคำจริงทุกคำเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ ครับครับ
ไม่มีเท็จคำของพระองค์เท็จไม่ได้เพราะฉะนั้นคำจริงไม่ว่าใครจะกล่าวความจริงทั้งหมดเป็นคำที่พระองค์
ครับครับ
ตรัส ทั้งสิ้น
ถ้างั้นพูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่าทุกสถานการณ์เนี่ยเราจะไปดู ไปดูองค์รวมของมันแต่ว่าแยกหลักเกณฑ์ว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วมันควรจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
แต่ไม่ใช่เราคิดเองนะคะเป็นตัวตนของเราแต่เราฟังใคร เราต้องรู้ว่า กำลังฟังคำของใคร ถ้าเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรงกับความเป็นจริงไม่ผิด เราจะคิดยังไงก็ตามที่เราเคยคิดมาก่อน ว่าเราต้องทำอย่างนั้นสิเราต้องทำอย่างนี้สิแต่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไร
ครับ ครับ
ถ้าคนอื่นเขาบอกเขาก็บอกให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้แต่ละคนใช่ไหมคะทฤษฎีอย่างจะสอนให้บวกเลขเป็นต้นเนี่ยเขาก็คิดของเขาในทำนองนี้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไร
ครับ ตอนนี้เราไม่มีโอกาสฟังตรงกับท่าน
เพราะฉะนั้นฟังแล้วนะคะคำนั้นจริงไหม
ครับ อืมครับ
พระสาวกจะพูดผิดไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นคำว่าสาวกคือผู้ที่ได้ฟังพระธรรม แล้วก็มีความเคารพนับถือสูงสุด
ครับ
ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่ฟังเฉยๆค่ะฟังแล้วประพฤติตาม
อืม
มิฉะนั้นการฟังจะมีประโยชน์อะไร ฟังกันไปสิเยอะแยะแต่ไม่ประพฤติตาม
ครับ เพราะตอนนี้มันข่าวสารมันฟุ้งรอบไปหมดเลย ท่านนู้นท่านนี้ก็ว่ามาตลอด
ไม่เป็นไรเลยค่ะฟังรู้เลยว่าอะไรถูกอะไรผิด คนไม่มี มีแต่จิตเจตสิกรูปตามที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงนะฮะธรรมะ ปรมัตถธรรมเป็นบรมเลยที่เราใช้ในภาษาไทยเราไม่ใช่
ครับ
ปอแต่เราใช้บอใช่ไหมฮะแทนที่จะเป็นปรมะแล้วก็พูดสั้นๆว่าบรมอะไรจะใหญ่กว่าธรรมะ
อืม
เปลี่ยนไม่ได้ไม่ว่าใคร เทวดาก็เปลี่ยนไม่ได้ผู้มีอำนาจวาสนาเป็นพระเจ้าแผ่นดินมหาราชาอย่างก็เปลี่ยนธรรมะไม่ได้ ธรรมะเป็นธรรมะเพราะฉะนั้นจึงเป็นปรมัตถธรรม ลึกซึ้งไหม จึงเป็นอภิธรรมะ
ครับ
กว่าจะรู้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยค่ะทั้งหมดเนี่ยเป็นอภิธรรมะ เป็นปรมัตถธรรมเป็นความจริงซึ่งเปลี่ยนไม่ได้ คือเราต้องศึกษาทุกคำเคารพทุกคำจริงใจทุกคำและรู้ว่าคำที่ได้ฟังเนี่ยได้ไตร่ตรองแล้วแม้แต่คำว่าธรรมะ แม้แต่คำว่าปรมัตถธรรมแม้แต่คำว่าอภิธรรมแม้แต่ประโยชน์ของการที่จะเข้าใจให้ตรง คือเกิดมา ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมและไตร่ตรองนะฮะไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ก็เป็นเราไปหมดเลยตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า
ครับ
แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอนัตตาไตร่ตรองสิไหนละเรา เห็นเกิดดับ ขณะที่เห็นเกิดมีสิ่งที่เพียงปรากฏอย่างอื่นต้องไม่มี ลึกซึ้งไหมคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องที่มันละเอียดลึกขนาดนี้เราจะให้คนจำนวนมากเข้าใจเป็นไปไม่ได้เลย
ขอโทษนะคะ เราเข้าใจก่อน
อืมครับ
ต้องถูกก่อน และเมื่อมีความหวังดีนะคะแล้วแต่เขาค่ะเราบันดาลอะไรไม่ได้
อืม
หวังดีสักเท่าไหร่ต่อประเทศชาติแต่วงการต่างๆก็เป็นเรื่องของเขา
ครับ
เราก็มีหน้าที่เพียงมีความหวังดีตลอดไป ใครก็ตามนะคะที่ต้องการความจริงก็มาฟังสนทนากันให้เข้าใจถูกต้องไม่ใช่ไปหยิบคำของพระเจ้ามาพูดแล้วก็ไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นแม้แต่การคิดไตร่ตรองก็เดี๋ยวนี้ค่ะ
ครับ
ทุกอย่างกำลังมีจริงแต่เป็นเราตลอดมาจนกระทั่งกว่าจะรู้ว่าไม่มีเราพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพระบารมีนานเท่าไหร่และทรงแสดงแต่ละขั้นของปัญญา ถ้าไม่มีการฟังด้วยความรอบรู้ในอริยสัจธรรม เห็นไหมคะ สัจจะที่จริงที่ทำให้คนนั้นเป็นผู้ประเสริฐด้วยความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องคืออะไรบ้าง
อืม
ต้องมีหนทางนะคะและถ้าหนทางผิดก็ไม่สามารถที่จะประจักษ์ความจริงได้ด้วยเหตุนี้แม้แต่หนทางก็เป็นอริยสัจธรรม
อืม
ขณะนี้ค่ะกำลังเดิน
อืม
โอ้โหเป้าหมายไกลสุดที่จะไกลได้เพราะต้องประจักษ์แจ้งสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้
ครับ
แต่ถ้าไม่มีความเข้าใจสักเล็กน้อยที่ถูกต้องไม่ถึงแล้วก็ผิดด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นความหวังดีของความเป็นมิตรนะคะ มีประการเดียวใครจะเป็นยังไงก็แล้วแต่จะชอบไม่ชอบจะชังสักเท่าไหร่แต่ขอให้เขาได้เข้าใจถูกต้อง เพราะว่าความไม่ดีทั้งหมดที่เขาชังก็คือเขาใช่ไหมคะไม่ใช่เราอ่ะและทำไมเราจะไปโกรธ
อืม อืมครับครับ
เรากำลังมีสิ่งที่ไม่ดีและพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เรามีสิ่งที่ไม่ดีถึงแต่ชี้ให้เห็นโทษขณะนั้นเป็นอกุศล
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามีความเข้าใจธรรมะจริงๆนะคะกายวาจาเป็นไปตาม ทางที่ถูกต้อง
พระพุทธองค์ท่านทรงสอน อินทรีย์สังวรทั่วทุกทา ระลึกรู้ธรรมเพื่อคลายวัน นั่นเป็นหนทางแห่งปัญญา พระธรรมเลิศล้ำเลอค่า ขอได้ศรัทธาศึกษา พระธรรม พระธรรมเลิศล้ำเลอค่า ขอได้ศรัทธาศึกษา พระธรรม